มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ชีวิตต้องประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค และก็ที่อยู่อาศัย ในสี่อย่างนี้มนุษย์จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมี มนุษย์จะได้ปัจจัยทั้งสี่มา ก็ต้องใช้เงินซื้อมา เงินมาจากการทำงาน คนทำงานได้เงิน มีเงินซื้อปัจจัยสี่ อุปสรรคในการทำงานคืออุบัติเหตุ เจ็บป่วย แก่ พิการ ตาย หากมันเกิดขึ้นคนจะลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้ รายได้หาย แต่คนยังต้องการปัจจัยสี่ หากมีเงินทองเก็บปัญหาไม่มี หากมีสมบัติขายปัญหาไม่มี แต่มีมากพอหรือเปล่า คนส่วนใหญ่มีไม่มากพอ หน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตคือออกไปบอกทุกคนที่เรารู้จักว่าให้เขาสำรองเงินไว้อย่างน้อย 3-5 ปีนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุเมื่อเจ็บป่วยนะครับ เขาลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้ จะได้มีเงินรักษาจะมีรายได้เหมือนเดิม เมื่อเขาพิการเมื่อเขาล้มหายตายจาก เขาจะมีเงินล่วงหน้าให้ครอบครัวเขา3 ปี 5 ปี แต่หากไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ เขาก็จะได้เงินที่เขาเก็บไว้ใช้ตอนหลังเกษียณ ดังนั้น หน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตคือออกไปบอกคนว่าพี่ในขณะที่คุณพี่ยังทำงานได้ มีรายได้ปัญหามันไม่มีนะ แต่ในโลกความเป็นจริง หากเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยพิการหรือจากไป แน่นอนเลยจะลุกขึ้นไปทำงานไม่ได้ รายได้จะหายรายจ่ายยังอยู่ ครอบครัวและตัวเราต้องการปัจจัยสี่เอาอย่างนี้ไหม วันนี้ผมจะมาชวนพี่สำรองเงินไว้นะครับ อย่างน้อย 3 ปี 4 ปี 5 ปี เมื่อเกิดเหตุทั้ง 5 อย่างเกิดขึ้น แม้จะลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้ พี่ยังคงมีรายได้เหมือนเดิม อย่างน้อย 5 ปี พี่ว่าน่าสนใจไหม นี่คือวิธีการขายประกันชีวิตที่ถูกต้อง ให้ขายแบบนี้จะขายดีและยั่งยืนครับ